รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูนะครับวันที่นะครับจะต้องระมัดระวังในช่วงของวันที่ 25 นะครับเวลา 22:14 น.นะครับไปจนถึงวันที่ 28 เวลาเที่ยงคืน 39 นาทีเกิดอะไรขึ้นเขาเรียกว่าเกิดคาดบนท้องฟ้าครับนะในวิชาโหรเราเนี่ยนะครับนะดาวพระอาทิตย์นะครับจะเป็นดาวที่ ส่งแสงนะครับดาวอะไรก็แล้วแต่ที่เล็ง นะครับดาว พระอาทิตย์เนี่ยเราจะเรียกว่าเพ็ญนะครับอย่างเงี้ย พระอาทิตย์เล็งกับพระจันทร์เนี่ยเราก็จะเรียกว่าจันทร์เพ็ญนะครับนะไม่ว่าดาวอะไรก็แล้วแต่นั้นเราสังเกตง่ายๆในพื้นดวงเดิมเราอ่ะของใครก็ได้นะดาวอะไรที่เล็งพระอาทิตย์เนี่ยจะเพ็ญหมดเราจะเรียกว่าดาวเพ็ญหมดนะครับแต่จะเว้นแค่องค์เดียวนะครับก็คือพระราหู นะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยจะทำให้แสงของพระอาทิตย์เราดับนะครับนะไม่ว่าจะเล็งไม่ว่าจะทับนะครับนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าจะทำให้เกิดคาดนะครับ สุริยคาธจันทรคาธได้หมดเลยนะแต่ว่าเราจะดูว่าจันทร์ จะคาดเป็นจันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเราดูง่ายๆ ถ้าพระจันทร์เล็งกับพระราหูเล็งกับพระอาทิตย์เมื่อไหร่เราจะเรียกว่าจันทรุปราคานะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย นะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับจันทร์ก็ต้องดับใช่ไหมก็จะกลายเป็น สุริยะปราคาดูง่ายๆว่าถ้าพระอาทิตย์เล็งกับพระจันทร์เนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าจันทรุปราคานะถ้าอยู่ด้วยกันก็ไม่ใช่เอาล่ะทีนี้ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับในช่วงของวันที่25เนี่ยนะจนถึงวันที่28เนี่ยเกิดอะไรขึ้นจะทำให้เกิดในเรื่องของจุดอับจุดไม่ดีอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่มันผิดปกตินะแน่นอนนะครับด้วยดาวพระราหูเองเนี่ยนะที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับจะต้องเวลาพระอาทิตย์เข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเรารอแค่ดาวจันทร์เท่านั้นเองนะครับ มาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็เกิดค่ามาดูนะ เล็งเนี่ยนะเขาเรียกว่า ทำให้เกิดเรื่องที่มันไม่ค่อยดีตามความหมายภพเรือนนะครับนะอย่างตอนเนี้ยในวันที่25เนี่ย นะจนถึงวันที่28เนี่ยเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแล้วจริงๆ
วันที่ 26 พฤษภา เวลาตั้งแต่ประมาณนะ 6 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มครับ
เนี่ยเราก็ควรที่จะอยู่ในบ้านนะไม่ควรออกไปไหนควรจะสวดมนต์ไหว้พระหมดสวดมนต์ที่เขาท่องกันนะก็ยอดประกันไตรปิฎกได้มหาจักรพรรดิได้นะอิติปิโสได้นะครับอะไรอ่ะพาหุงมหาการชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้าโอ้โหเยอะหลายคาถาเหลือเกินนะเอาเป็นว่าชอบคาถาไหนเรา ก็สวดไปก็ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นมงคลหมดแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าตามหลักเนี่ยมันเกิดเพศภัยใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วเขาก็อาถาอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันภัยอะไรต่างๆนะฮะเราก็สามารถสวดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใน12ราศีเนี่ย จะเกิดเรื่องอะไรบ้างนะเอาละเราเริ่มตั้งราศีเมษก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ ทีนี้เนี่ยดาวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะยังมีดาวช่วงที่เกิดขึ้นตอนนั้นยังมีดาวพระศุกร์ นะครับกับดาวพระพุธเกี่ยวข้องด้วยนะเดี๋ยวผมจะอ่านแบบเร็วๆให้เลยนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าดาวพระอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนอะไร ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะมาการเงินนะครับแล้วเกิดคาดในวันนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะลงทุนหรืออะไรเลยนะหรือมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเพราะบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาจุดหนึ่งนะครับดาวพระพุธเองนะครับก็มาจากเจ้าเรือนนะ ตรงนี้นะเขาเรียกว่า เจ้าเรือนอลินะอลิก็อุปสรรคหนี้สิน นะแล้วก็เจ้าเรือนสังคมมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียหายนะเพราะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนสนิทอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะส่วนดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินแน่นอนดาวเจ้าเรือนการเงินการเงินเสียหายแน่นอนกับเจ้าเรือนคู่ครอง นะเจ้าเรือนคู่ครองเสียหายเจ้าเรือนการเงินเสียหายก็นะประมาณนี้นะครับส่วนพระราหูเองเป็นเจ้าเรือนลาภผลนะดาวเจ้าเรือนลาภผลไปอยู่ในเรือนของการเงินอันนี้ก็เสียหายนะก็คือค่อนข้างจะเสียหายเยอะก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่า ช่วงนั้นนะถ้าจะทำอะไรที่มันต้อง มีอัตราเสี่ยงสูงๆอะไรเงี้ยเราก็ควรจะหยุดไว้ก่อนนะประมาณ3วันนะครับไม่ควรที่จะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับนะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในชาวราศีพฤษภนะเดี๋ยวเราเอาแบบไวๆเลยแค่นอนเลยนะถ้าว่าตัวเองโดนคาดโดนเต็มๆเลยจุดที่ต้องระมัดระวังอะไรบ้างที่มันจะทำให้เราเกิดขึ้นแน่นอนนะคือดาวพระอาทิตย์นะครับมาจากเจ้าเรือนพันธุก็เกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับนะ ความเป็นอยู่นะญาติพี่น้องนะอ่ะส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่2ดาวพระพุธมาจากเจ้าเรือนอะไรนะบุตรบริวารลูกน้องแล้วก็การเงินนะเพราะมาจากเจ้าเรือนปุตตะกับกระดุมพระเนาะนะบุตรบริวารลูกน้องทำให้เสียเงินเสียทองผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้เสียเงินเสียทองนะดาวพระศุกร์เกี่ยวเรื่องอะไร นะดาวพระศุกร์ก็เกี่ยวกับตัวเราเองนะถ้าว่าตัวเองก็มีปัญหานะครับแล้วก็หนี้สินนะอุปสรรคความอึดอัดใจอะไรประมาณนี้นะบางคนอาจจะมาทวงหนี้หรือ บางคนอาจจะทำนู่นทำนี่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าถามว่าหนักเนี่ยก็ต้องว่าหนักสุดนะก็คือชาวราศีพฤษภกับพิจิกเนี่ยอันนี้หนักสุดนะครับเพราะว่าโดนถึงตัวเลยอันนี้นะต้องระมัดระวังนะส่วนชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะดาวเนี่ยไปแสดงผลในภพวินาศ นะวินาศแปลว่าซ่อนเร้นเร้นลับนะ ปิดบังอำพรางนะครับอะไรต่างๆนะไอ้ตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเกิดคาดคือเกิดคาดในภพเรือนที่เป็นอริกับเกิดคาดในภพเรือนที่เป็นวินาศเนี่ยซึ่งเราดูชื่อแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะเราดูแล้วเหมือนชาวราศีเมถุนจะไม่โดนแต่จริงๆโดนนะเพราะเอี่ยวไปด้วย นะเพราะว่าตนุรักเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมถุนแล้วเกิดคาดบนท้องฟ้านะขึ้นพอดีเนี่ยก็โดนหลายเด้งเลยนะครับนะก็ สามารถ เขาเรียกว่าไงต้องระมัดระวังดีกว่านะหลายๆอย่างเลยคำพูดคำจาเอกสารนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ดาวที่เกิดคาดประมาณนี้แล้วเกิดคาดในภพร้ายด้วยนะภพวินาศกับภพอริวินาศก็เสียหายนะอริก็ศัตรูอุปสรรคอึดอัดใจอะไรแบบนี้ประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะส่วนดาวจันทร์ก็โดนคือต้องบอกว่าดาวที่อยู่ในกลุ่มนี้โดนหมดเลยนะไม่ใช่ว่าราศีพฤษภโดนคนเดียวคาดโดนคนเดียวนะโดนหมดเลยคนที่มีดาวเจ้าเรือนเป็นพระอาทิตย์พระพุธแล้วก็พระศุกร์พระราหูเนี่ยโดนเข้าไปกี่คนแล้วเนี่ย เท่ากับโดนไปเกือบทุกราศีเลยน้อยมากที่จะไม่โดนนะมีแค่ราศีมีนกับราศี มังกรเท่านั้นเองนะครับนะมีนธนูมังกรนะที่ แล้วก็เมษ นะเมษ แต่ว่าเมษก็แฝงเรือนของดาวอังคารอีกอะ ก็แฝงเรือนโดนมันก็ถึงเหมือนกันแหละนะก็เนี่ยหลักๆก็คือนะที่ไม่ค่อยโดนหนักๆก็มีธนูมังกรแล้วก็มีนอกนั้นเนี่ยถึงตัวเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับอ่ะนะเราก็มาดูชาวราศีกรกฎนะ ชาวราศีกรกฎแน่นอนนะตนุรักของเราเองเนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนของปุตตะและเกิดคาดเกี่ยวเรื่องของลาภะลงทุนเสี่ยงโชคแสวงหาโชค ไม่ได้เลยนะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับและเกิดคาดเนี่ยอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินก็ระวังเรื่องของการเงินนะครับดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนสหชะระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะการสังคมเกี่ยวเรื่องการติดต่อเกี่ยวลาภผลประโยชน์อะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะดาวพระศุกร์เองก็เป็นเจ้าเรือนลาภผลเป็นเจ้าเรือนพันธุก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับอันเนี้ยครอบครัวนะวุ่นวายหรือเกี่ยวเรื่องครอบครัวแล้วก็ระวังเกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะเพราะดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะนะมรณะลาภะก็อาจจะมีเสีย เงินเสียทองเพราะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละราศีสิงห์ก็ถึงตัวเพราะตนุรักเราไปเกิดคาดในเรือนของการงาน นะครับนะก็ต้องระมัดระวัง นะดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยนะครับเป็นตัวเราเองนะตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานและเกิดคาดนะชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานสายงานนะจะลงทุนหรือจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนะแล้วก็ดาวพระพุธเองเป็นเจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกี่ยวเรื่องของลาภผลและเกี่ยวเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการติดต่อนะอาจจะมีการติดต่อการประสานงานเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาและที่สำคัญนะครับมีปัญหากับคู่ครองก็มีนะต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะเกี่ยวเรื่องของคู่ครองพฤติกรรมเกี่ยวเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆนะเพราะดาวจันทร์เองก็ลอยมาอยู่ในเรือนพันธุแล้วมันเกิดคาดเนี่ยนะค่อนข้างทุกราศีเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนหลายๆ หลายๆดาวเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับถือว่าหนักพอสมควรนะเหมือนกันในราศีกันตนุรักษ์ก็ไปอยู่ในเรือนคาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีอันนี้ระวังอันนี้ส่วนใหญ่จะไปเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของคนภายนอกที่ทำให้เสียหายนะไม่ว่าจะเป็นคนอิจฉาตาร้อนคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีนะมันจะออกหมดเลยเพราะว่าแสดงผลในเรือนสหชะและแสดงผลในเรือนของสุภะนะครับและยังมีดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนวินาศเอี่ยวด้วยนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ยังมีดาวเจ้าเรือนอริเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะแล้วก็ยังมีดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือน สุภะนะก็ระวังในเรื่องของนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนใส่ร้ายป้ายสีถูกเอาเปรียบนะไม่ได้รับการโปรโมทอะไรต่างๆเกิดปัญหานะครับชาวราศีกันก็นะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเอาละสำหรับชาวราศีตุลก็เหมือนกันนะ เกิดคาดเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ไปเกิดในเรือนมรณะกับเรือนเจ้าเรือนการเงินนะก็ต้องบอกว่ามีความเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรารายได้อะไรต่างๆนะครับนะแล้วยังไปเอี่ยวนะครับกับดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพุธไปเกี่ยวกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภผลนะครับนะดาวเจ้าเรือนลาภผลตกมรณะนี่ก็รักษาทรัพย์ไม่อยู่ระวังถูกคดถูกโกงถูกคนเอาเปรียบนะครับแล้วก็ยังไปเอี่ยวกับดาวเจ้าเรือน พระราหูเนาะนะที่เป็นเจ้าเรือนบุตรหลานบริวารการลงทุนการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆต้องเบาลงนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับบุตรบริวารสร้างความลำบากความเสียหายความคึกคะนองความประมาทเลินเล่อนะการหลงอบายมุขการพนันอะไรต่างๆนะต้องเบาในช่วงนี้นะครับนะก็ตัวเราตกมรณะนะเป็นเกษตรก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องฝึกจิตเยอะหน่อยนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับอ่ะนะก็ราศีพิจิกก็อันนี้ก็โดนเต็มๆเลยนะครับเกิดคาด นะก็โดนพอๆกับดาวชาวราศีพฤษภนะครับก็สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของลาภผลอันนี้โดนนะดาวพระศุกร์นะสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของเรือนคู่ครองนะ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองแฟนนะครับนะอาจจะไม่เข้าใจกันมีปัญหากันนะสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนลาภผลเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวเรื่องของรายได้นะครับนะสัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนนะครับการงานนะก็มี สัมพันธ์ถึงเรือนการงานก็ถึงเหมือนกันเนี่ยอย่างที่บอกโดนหมดเลยนะเนี่ยถึงนี้เลยนะดาวพระจันทร์เองก็เป็นเจ้าเรือนสุภะนะดาว หลายๆดวงเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งกระแสพอสมควรก็โดนค่อนข้างเยอะแหละนะครับนะเอาละชาวราศีธนูเนี่ยเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะครับความอึดอัดใจศัตรูนะคนคิดร้ายคนปองร้ายนะครับเพราะดาวเนี่ยไปแสดงผลในดาวเจ้าเรือนวินาศกับดาวเจ้าเรือนอรินะครับนะแล้วเกิดคาดประมาณนี้สาเหตุก็มาจากนะฮะสังคมเพื่อนฝูงนะแบบพยายามอย่าไปคอมเมนต์หรืออย่าไป ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของคนหมู่มากนะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคนหมู่มากเยอะๆก็จะไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่นะจุดนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะมาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับนะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคู่ครองด้วยนะที่มันจะมีปัญหากันนะครับนะเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเกี่ยวเรื่องของลาภผลการลงทุนอะไรต่างๆนะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะจ๊ะเอาละต่อไปราศีมังกร นะครับราศีมังกรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเกิดคาดในภพราภะกับภพ ปุตตะส่วนใหญ่ตรงนี้จะหนักไปในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคการแสวงหาโชคนะครับนะที่มีสาเหตุนะหลายอย่างนะครับดาวเจ้าเรือนอรินะก็คือดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ไปเกิดคาดสัมพันธ์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็นี่แหละเกี่ยวเรื่องของการลงทุนการเงินการทองนู่นนี่นั่นนะครับนะ จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะอ่ะนะต่อไปสำหรับชาวราศีกุมชาวราศีกุมก็เป็นหนึ่งในคาดตรงนั้นด้วยนะครับนะก็แสดงผลเจ้าเรือนพันธุนะแล้วก็แสดงผลเนี่ยนะครับในเรือนการงานนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะครับและดาวที่เข้าไป สัมพันธ์ถึงเนี่ยก็หนึ่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับนะก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับส่วนดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของบุตรหลานบริวารและการลงทุนการเสี่ยงโชคนะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน ความสำเร็จนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือน พันธุนะก็ต้องบอกว่าเรื่องของการงานความมั่นคงเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้ถ้าตัดสินใจอะไรผิดพลาดบางทีมันเสียหายได้นะครับมันจะกระทบกระเทือนพอสมควรนะครับไอ้จุดนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของสหชะล้วนๆเลยนะดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับกับดาวเจ้าเรือนสุภะนะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลภายนอกนะเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสัมพันธ์เยอะนะไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริคืออาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับและไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือน มรณะนะครับนะอริมรณะวินาศที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะสังคมคนหมู่มากอะไรต่างๆช่วงนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับนะระวังมากๆเลยยังไงก็อันนี้คือคร่าวๆนะครับที่มันจะเกิดคาดตามภพเรือนนะที่อ่านให้นะแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมว่าในช่วง25ถึงวันที่นะครับ28นะจนถึง25เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 22:14 น.นะไปจนถึงวันที่28เวลาเที่ยงคืน39ช่วงนั้นแหละจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะถ้ามีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระนะปฏิบัติธรรมก็จะช่วยได้นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมผมเกตุ9ฮินดูทารอทนะสวัสดีครับ